ดวงปักแรกในเดือนเมษายนของชาวราศีเมษในเรื่องของการงานในปักแรกของชาวราศีเมษนี้ ในช่วงปักแรกนี้คุณอาจจะมีงานที่ท้าทายใหม่ๆ หรือคุณมีโอกาสที่จะได้รับมอบหมายหน้าที่ในงานใหม่ๆ ซึ่งคุณกำลังค้นหาและมองหาอยู่ คุณค่อนข้างที่จะมีความเสี่ยง หรือมีความท้าทายในเรื่องของงานใหม่ๆนี้ ก็อยากให้คุณระมัดระวังเกี่ยวกับการดำเนินงานใหม่ๆ หรือโปรเจกต์ใหม่ๆ เอาไว้ให้รอบคอบ คุณก็จะประสบความสำเร็จได้ง่ายเพราะเนื่องมาจากว่างานใหม่ๆนี้หรือหน้าที่ใหม่ๆของคุณ คุณอาจจะทำได้ยังไม่ค่อยเต็มความสามารถนัก อาจจะต้องใช้ระยะเวลาพอสมควร คุณอย่าเพิ่งไปคาดหวังให้สำเร็จโดยเร็ว เพราะงานของคุณอาจจะต้องใช้เวลาอยู่บ้าง หากคุณได้ใช้เวลาในการดำเนินงานใหม่ๆ หรือโปรเจกต์ใหม่ๆ พิจารณาอย่างรอบคอบ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ไม่รีบร้อน งานของคุณก็จะสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี และจะประสบความสำเร็จทำให้คุณมีเงินมีทองและมีชื่อเสียงติดตามมาในด้านการเงินในปักแรกนี้อยากจะบอกว่าชาวราศีเมษในช่วงปักแรก หากคุณคิดจะเสี่ยงโชค หรือว่าอยากจะได้เงินอะไรอย่างรวดเร็วฉับไว ช่วงนี้คุณอาจจะยังไม่ค่อยมีโอกาสมากนัก การเงินของคุณจะมาจากแหล่งรายได้ที่เป็นน้ำซึมบ่อทรายหรือค่อยๆเป็นค่อยๆไป หากใครได้รับชำระหนี้ก็จะค่อยๆทยอยได้รับการรับชำระ อาจจะยังไม่ได้รับเงินก้อนมากมายนัก งานของคุณยังมีความที่เสี่ยงและต้องระมัดระวังทำให้คุณต้องพยายามเซฟหรือวางแผนทางการเงินในช่วงปักแรกนี้ให้ดี เพราะว่าหากเกิดข้อผิดพลาดประการใดเกี่ยวกับเรื่องของงาน คุณก็ยังมีเงินสำรองที่จะสามารถต่อสายป่านทำให้คุณไม่มีปัญหาในเรื่องของการงาน ดังนั้นในเรื่องการเงินในช่วงปักแรกนี้ อยากให้คุณอย่าใจร้อนค่อยๆเป็นค่อยๆไป ดูรายรับรายจ่ายให้ดี การเงินของคุณก็จะไม่ได้มีปัญหาในช่วงปักแรกของเดือนเมษายน ซึ่งจะทำให้คุณไม่เครียดหรือไม่กดดันตัวเองจนเกินไปมากมายนัก อีกทั้งในช่วงปักแรกนี้สำหรับบางคนอาจจะใช้จ่ายไปเกี่ยวกับการท่องเที่ยว อาจจะเป็นภูเขาหรือทะเลทำให้คุณมีรายจ่ายค่อนข้างมากเกี่ยวกับเรื่องของการไปเที่ยว ในรอบปักแรกนี้ก็อาจเป็นไปได้ ในเรื่องของความรักปักแรกในเดือนเมษายนสำหรับชาวราศีเมษชาวราศีเมษอาจจะมีการเดินทางไปพบปะกับคนใหม่ๆ คุณอาจจะเจอคนที่ถูกอกถูกใจ แต่คุณก็ยังไม่ค่อยสมปรารถนานักสำหรับคนที่ยังโสด เพราะคุณอาจจะยังรู้สึกว่าคุณยังห่างไกลกับเขาเสียเหลือเกิน หรืออาจจะต้องใช้ระยะเวลาในการทำความรู้จักให้มากพอ หรือจะต้องใช้ระยะเวลาในการทำความรู้จักให้มากพอ เพื่อจะได้พิจารณา หรือเขาอาจจะพิจารณาคุณได้ดีกว่าเดิม ทั้งนี้หากคุณค่อยๆศึกษาไปอาจจะเป็นเพื่อนกันไปก่อน ก็มีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ ให้กลายเป็นคู่รักต่อไปได้ในอนาคตสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว คนที่มีคู่อยู่แล้วในช่วงนี้คุณอาจจะได้เดินทางพักผ่อนไปเที่ยวด้วยกัน อาจจะมีความขัดแย้งนิดๆหน่อยๆแต่ก็ยังไม่ใช่เป็นเรื่องที่ใหญ่โตอะไรอาจจะไม่ได้มีปากมีเสียงกันต่างคนต่างอยากที่จะไปเที่ยวต่อไหนต่อไหนในช่วงหรือการพักผ่อนที่จะทำให้คุณทั้งคู่ได้สานสัมพันธ์ความรักหรือกระชับความสัมพันธ์ให้ดียิ่งขึ้นอาจจะมีการท่องเที่ยวที่ทำให้คุณรู้สึกว่ามีการทำกิจกรรมร่วมกันมากไปกว่าเดิมเพราะช่วงก่อนนั้นที่ผ่านมาคุณอาจจะต่างคนต่างทำงานไม่ค่อยมีเวลาให้กันช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงที่ดีที่คุณจะกระชับความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างคุณกับคู่ของคุณเพื่อให้เกิดความสุขทั้งคุณและครอบครัวของคุณอย่างสดชื่นเลยทีเดียว